ผู้ที่ เบื่อหน่ายในสองมิติ มีสถานที่ที่ดีกว่านี้ไหมหนอ สถานที่ที่ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดเพราะทราบแล้วว่าสองมิตินี้ทั้งหยาบและละเอียด อยู่อย่างนี้ ไม่สามารถออกจากกันได้ออกจากมิติที่ละเอียดเข้าสู่มิติที่หยาบ ออกจากมิติที่หยาบเข้าสู่มิติที่ละเอียดอยู่อย่างนี้ละ จนพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น จึงสามารถที่จะออกจากสองมิติได้ เข้าสู่สถานที่ที่ไม่มีมิติหรือจะเรียกสมมุติได้ว่ามิติที่เหนือมิติ หรือมิติที่ละเอียดที่เหนือละเอียดแล้วแต่สมมุติดังที่พูดให้ฟัง เมืองพระนิพพาน นั่นในลูกนั้น เมื่อเราเข้าใจเรื่องพระพุทธศาสนาเราจะเข้าใจว่าพ่อเรานี่เลิศประเสริฐที่สุด เป็นผู้เปิดมิติก่อนเพื่อน หมู่ พวกในการเวียนว่ายตายเกิด เพื่อนพ้อง ศาสดาอื่นศาสนาอื่น ก็เป็นพวงศาคณาญาติเราเหมือนกันลูกนั้นแต่ว่าการเวียนว่ายตายเกิดอยู่เพียงแค่สองมิติ ระหว่างมิติที่หยาบและมิติที่ละเอียดแค่นั้น แต่มิติที่เหนือมิติที่ มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่พระองค์ค้นพบ เมื่อค้นพบแล้ว จึงสอนสองมิติ นั่นลูกนั้น พระองค์อยู่ในมิติที่เหนือมิติ แล้วพระองค์สอนสองมิติ หนึ่งมิติหยาบสองมิติที่ละเอียด สอนในสองมิติเข้าสู่มิติที่เหนือมิติคือเมืองพระนิพพาน มหัศจรรย์ไม่รู้ ไม่มีใครเสมอเหมือนคือพระพุทธเจ้านะ มหัศจรรย์เกินมหัศจรรย์นั่นลูกนั้น โอ้โหลูกนั้นถ้าลูกเข้าถึงจุดนั้นลูกจะมีความรู้สึกว่า พ่อเรานี่เลิศประเสริฐที่สุดแห่งที่สุด มหัศจรรย์ที่สุดแห่งความมหัศจรรย์ ไม่มีใครที่เสมอเหมือนพ่อเราครูเราศาสดาเราได้อีกเนี่ย พ่อเราเลิศประเสริฐค้นพบได้ยังไงในมิตินั้น มิติแห่งละเอียดมิติที่ละเอียดของพวกกายทิเทวุเทพธิดาหรือพวกพรหม มันก็ธรรมดาธรรมชาติแห่งการรู้เห็นกันอยู่ มิติที่หยาบมนุษย์ก็พึ่งพาอาศัยอยู่กับมิติที่ละเอียดนี้ เพราะถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ในการเวียนว่ายตายเกิดแห่งสองมิติอยู่มิติหยาบเบื่อก็เข้าสู่มิติละเอียด อยู่มิติละเอียดเบื่อก็เข้าสู่มิติที่หยาบ พระพุทธเจ้าของพวกเราค้นพบได้ยังไงนั่น นี่แหละลูกคือความมหัศจรรย์ของพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี่ น่าอัศจรรย์จริงนั่น แสดงมิตินั้น เมืองพระนิพพานนั้นที่เป็นมิติที่เหนือมิตินั้น ที่พระองค์ค้นพบ เอามิตินั้นออกแสดงได้ยังไง ทั้งที่ สัตว์โลกในไตรโลกธาตุทั้งมิติหยาบมิติละเอียดนี่ไม่เคยรู้เห็นเลยแล้ว ผู้คนเมื่อสดับรับฟังแล้ว เห็นได้ยังไง นี่ในลูกมหัศจรรย์ จะบอกว่าการสั่งสมอบรมบารมีมาสมบูรณ์บริบูรณ์หากใช่ แต่ต้องสั่งสมอบรมบารมีมาทั้งสองมิติ ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ด้วยทานะบารมีศีลบารมีจนถึงบารมี10อย่าง ต้องครบสมบูรณ์บริบูรณ์จึงจะสามารถ ออกจากสองมิติ มิติที่หยาบและมิติที่ละเอียดเข้าสู่ที่ไม่มีมิติ ตลอดอนันตกาลนั่นคือเมืองปฏิพานนั่น หรือจะเรียกว่ามิติที่ละเอียดเหนือมิติละเอียด ก็เป็นเพียงสมมุติไงเพราะไม่มีมิติ พระพุทธเจ้าอยู่ตรงกลางตรงนั้นไงสอนสัตว์โลกทั้งสองมิตินี้แหละลูกมหัศจรรย์ที่สุดไง พ่อจึงน้ำตาร่วง และพระองค์ค้นพบได้ยังไงนะ ก็เมื่อการเกิดของพระองค์นี้ก็เกิดในมิติที่หยาบและพระองค์ก็ไม่ทราบว่าพระองค์มาจากไหน เพราะมิติที่หยาบนี่มันปิดกั้นเพราะเป็นประตูหยาบไง ไม่สามารถมองกลับคืนสู่มิติที่ละเอียดได้อีกไง โหมันมหัศจรรย์นะลูกนะ แต่มิติที่ละเอียดนี่ ก็ไม่สามารถมองเข้าสู่มิติหยาบได้อีกยกเว้น ผู้มีบุญปาวาสนาบารมีจริงๆจึงจะมองทะลุประตูมิติที่ละเอียด เห็นมิติที่หยาบได้ นั่น ซ้อนกันอยู่เหมือนกับเงาซ้อนกัน แต่ไม่มีการอึดอัด ก็เพราะว่ามิติมันละเอียดไง ละเอียด จนไม่สามารถมองเห็น แม้ใช้กล้อง ละเอียดขนาดไหนมันก็มองไม่เห็นเพราะมันเป็นมิติที่ละเอียด ถ้าลูกเห็นอาจเห็นธรรม ถึงอาจถึงธรรมถึงใจจริงๆของลูกนี่ ลูกจะมอบราบคาบให้กับพระพุทธเจ้าศาสดาเอกของไตรภพนั่น ผู้สามารถเปิดมิติหยาบและมิติที่ละเอียดสอนทั้งสองมิติ เปิดให้มิติหยาบรู้มิติละเอียดเปิดให้มิติละเอียดรู้มิติที่หยาบ แล้วสอนสองมิติให้เข้าสู่มิติที่เหนือมิติหรือที่ไม่มีมิติเรียกว่าเมืองพระนิพพานได้ ลูกจะหมอบราบข้ามให้กับพระพุทธเจ้าศาสดาเอกของโลก พูดยังไงมันก็ไม่อิ่มพอนะลูก เพราะมันมหัศจรรย์ที่สุดจนประมาณไม่ได้แห่งมิติที่เหนือมิตินั้น นี่พระองค์ค้นพบได้ยังไงพระองค์ค้นพบได้ยังไงใช่ไหมล่ะ แม้เรามีผู้บอกผู้สอนเรายังไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย บอกไปก็จึงบึ้งสอนไปก็พึ่งบึ้งยังไม่รู้เรื่อง ว่าอะไรคืออะไร มิติอยู่ที่ไหนหนอ ทำไมจึงเรียกว่ามิติที่หยาบที่ละเอียดฟังไม่รู้เรื่อง รู้เรื่องยังไงเพราะใจมันไม่ยอมรับมิติ ถ้าใจมันยอมรับมิติยอมรับบุญยอมรับบาป เชื่อเรื่องบุญเชื่อเรื่องบาปมันก็รู้เห็นมิติได้ ไม่ได้สงสัยอะไรนี่ดูนะ อันนี้ใจมันสงสัยนี่ ใจมันลังเลสงสัย ใจมันไม่เข้าใจเนี่ยมันก็เลยไม่สนใจในมิติที่หยาบและละเอียดเลย เฉย ประตูนี้เป็นประตูที่ไม่ยอมรับทั้งสองมิติ แต่ยังไงก็ตามถึงเธอจะไม่ยอมรับเมื่อเธอตายเธอก็เข้าสู่มิติ ที่ละเอียดเหมือนเดิม ก็ตามเมื่อเธอไม่ยอมรับในมิติที่ละเอียดว่ามีมิติที่หยาบ เมื่อเธอตายแล้วเธอก็เข้าสู่มิติหยาบเหมือนกัน นั่น สองมิติ พอพูดเมื่อกี้พอพูดถึงมิติ คือสองมิติต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพาอาศัยกัน ระหว่างมนุษย์และวิญญาณเทพบุตรเทพธิดา